นี่ครับทีมงานเฮาเดี๋ยวนี้ก็ได้
วัคซีนมันซอยหยังบ่ได้อ้ายบอกแล้ว
ตรวจนะครับ ตรวจ
ไม่เสียดอก
โควิดหมดทุกคนเลยนะครับ ในทีมงานนะครับ อยู่ในบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ นี่ครับแคทมี่นะครับ เป็นผู้คุณหมอตรวจนะครับ แคทมี่นะครับเนาะเป็นคุณหมอตรวจวันต่อ นี่ครับมื้อนี้ก็ได้ติดเพิ่มเติมไป3คนนะครับมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังตรวจใกล้สิเบิดทุกคนแล้วครับ
เซอร์ แอสตาครับ
อาจารย์หนุ่มตรวจที่หลังหมู่วันดอกนี่นะครับเนาะทีมงานเฮา
ของผม ซิโนฟาร์มซิโนฟาร์มโมเดอร์นา
เนี่ยครับ
ติดถ่าย
แบกแก
แต่เข็มก็บ่เงินดอกมันซอยหยังไงมันซอยหยังบ่ได้เลย
ผมติดได้ไร
ฮะ
ผมบ่ติดได้ล่ะ
นี่ครับ
เออไอ้ก็บ่ติดแต่ว่าหมายความว่า
ที่ตรวจเนาะครับเนาะ พวกที่เหลืออยู่นี่วันดอก
มันก็ซอยหยังบ่ได้ไอ้ลูกกินเหล้า
นี่นะครับเนาะทีมงานเนาะ
กินเหล้าเลยนี่
นี่คือนั่งอยู่นี่ก็ได้ผ่านเบิดทุกคนนะครับ
ถ้าคืนมันคืนแต่ว่านี่แหละมันแข็ง
คือสิบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าก็ได้ตรวจไปแล้วนะครับนี่
สาม
เอา
ได้ตรวจไปแล้ว
มือมาเปิดไม่
บ่ขึ้นนักอันเอาแคท
นะครับเนาะ
น่ะ
ว่าบ่ขึ้นแม่นแล้ว
อันตรายเลยนี่บ่ขึ้นกัน
นี่ดีเหรอบ่ขึ้นนักอันเนี่ยนั่น
ไม่
มันตั้งขึ้นโอ้ยเดี๋ยวเราอีกแน่นอนมัน
ฮะ
เดี๋ยวอันนี้
<laughs>
เอาขึ้นสองเดียวตอนเอา
มันเป็นยังไง
ฮะ
ขึ้นสองเดียว
โอ้
ดีใจด้วย
เออดีใจด้วย
จะได้กินเหล้าต่อ
ยังดีตัวแห่งหลายขีดกู ไหนขีด
คันติดสิเป็นแนวใด
ไอ้เขาบอกขีดเป็น
สองขีดครับ
สองขีด
กิโลเลย เอาลิเกียน
มันจะมีขีดอยู่ซื่อนี่แล้ว
โอ้
อ่ะพ่อ
โอ้คัน
อีกนะจ๊ะ น้องถ่ายก่อน
คันติดนี่มันสิมีสองขีดเนาะ
แมนครับ
อืม
รายงานตัวไม่เพี้ยนเขาโทรมาเหรอ
นี่ครับ
ไม่รู้เลย
นี่ครับทีมงานเนาะ
เอาลงไปตรงเลย
ได้เลือกออกมาตรวจเบิดทุกคนนะครับ
แก้กับต้มเลย
บ่ว่าจะเป็นนักร้องอาจารย์นักดนตรีนะครับ
เอาสวัสดีครับโอ้น้องไส้
ทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับ
ข้างบ่แล้วสิ
นี่ครับ
ไปบ่ได้ลูกพี่ติดแล้วไปบ่ได้ลูกพี่ติดลูกพี่ติดอ่ะ บ่ลูกพี่ติดแล้วว่าไปบ่ได้ ลูกพี่ติดอ่ะ
เมียบ้านเปิด
โอ้ เออเอาไป
บอกว่ามันเรื่องเดียวกัน
ลูกพี่ติดแล้วติดหนีเรียบร้อย
นี่นะครับเนาะทีมงานเรา
โอ้ยคือหอนมึงกับบ่มาหาอ้ายเดียวเนาะ
ได้ผมก่อน
เออ
ลุงเขา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับนี่คุณหมอตรวจเอาเองเลยครับนี่
มันแย่มันแย่สนุกเนี่ย
เออ
คุณหมอตรวจเอาเองใส่
ติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้ว
ฮะ
สุดเหล็กเลยครับ สุดเหล็กเลยครับ คุณหมอตรวจเอง <laughs> สุดเหล็กเลยครับเหล็กยาวคืบหนึ่งครับอ้าวใส่อีกครับ
แต่ว่า
ใส่อีก
ปกติหรอกแต่ว่าเขา
เออ
โอ้ยไอ้แค่เขาเองกลับไม่ได้
โอ้ยเย่มันพันสุดเทียงนั่นอยู่แหม
นี่ครับ
เขาเอง
คุณหมอนะครับแคทนี่นะครับ
อันว่าตัวละ
ตรวจเอาเองเลยครับ แงเอาเอง
มึงเคยสดชื่นอย่างนี้บ่นี่
เสียน้ำใจจากของ
บ่ยเอาไอ้สังเกตหน้ามานี่หน้าบักเต้
มา
บ่มันก็สิ
โอ้
ตลอด
อ้าว รถดีเขาตรวจแล้วแม่นบ่
ผ่านแล้วครับ
อ๋อผ่านแล้วเนาะ ผ่านแล้ว ไฟเขียวแล้ววันดอกบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า คันบ่ผ่านยังสิมีผู้ลงไปส่งเขาเนาะ
แม่
<laughs> ก็อย่างอันนี้ก็ต้องให้ผ่านไปก่อนนะครับ นี่เอาให้ผ่านไปก่อน เนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นผู้
ตอนนี้ติดอยู่ครับอย่างหนึ่ง
ฮะ
ติดหัวหีบใส่อีก
<laughs>
อ้าวเรารู้ล่ะผลของกันนี่ แม่มึง3 ขีดปะเนี่ย
เนี่ยนะ
โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่คอยแม่ ใช่ส่งอีเพียว
โอ้ยแต่อยากเมียว่าตายเมียเลยมันจะเป็นยังไงล่ะ
3 ขีดหรือ4 ขีดกันเนี่ย
4 ขีดไปเลยจ้ะ
สิให้เมียว่าข่อยถามอยู่แต่ว่าสิให้เมียว่าตะเวนพุ่นซะเลยข่อยเมียตะเวนจะใครเนาะ เออเบิด เบิดซุ่มเอาเบิดซุ่มโลดเบิดทั้งพ่อใหญ่จอยไปกุ้ง
ตัวปัญญาเขากินหอดติเพียน ในเมียนี่จากกันปัญญาเกียรติเพียน
ทั้งเบิดจะคนเขาตรวจ
โอ้ยเนาะ
จักกันละเว้ย
บ่เดี๋ยวสิโทรกลับหรอก
กำลังตรวจกันยังดูเดือดไง กำลังรุ่นกันยังดูเดือดตอนเนี้ย
14 คน
เบิ่งรุ่นกันแบบบอกจ้างคักเด้อเนี่ย กองอาญาญี่ปุ่นน่ะ นะ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้พากันตรวจแล้วเนาะครับเนาะ ผ่านแล้วเนาะอาจารย์รถดีเฮา
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้ว นี่ครับ ได้ตรวจเบิดทุกคนเลยครับได้ตรวจเบิดทุกคนเพราะว่า มื้อนี้ก็ได้เห็นติด เพิ่ม3คนนะครับเพิ่ม3คน นี่เนาะครับเนาะ ให้กำลังแรงใจนะครับ ติดก็ ปัวนะครับเป็นกับปัวเอานะครับบ่เป็นหยังเป็นก็รักษานะครับ บ่โดนเนื้อก็หายเนาะครับเนาะบ่ได้รุนแรงอิหยังนะครับซ้ำไข้หวัดธรรมดานั่นล่ะครับแต่ว่ามันเป็นคือ ไข้โควิดเท่านั้นนะครับที่จริงมันก็บ่ได้ ร้ายแรงอิหยังดอก นี่ครับ คืออาจารย์รถดีนี่ก็ได้ตรวจผ่านไปแล้วตรวจ รุ่นหมู่เนาะอาจารย์รถดี
แม่นครับ
อีกประมาณจัก2 มื้อ 3 มื้อก็ตรวจอีกนะครับต้องตรวจเรื่อยๆวันเถาะ เพราะว่า เขาก็เที่ยวอย่าง สวนหน้าสวนหลังเนาะก็ไปส่งเสบียงอาหารแหน่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าก็ได้ใส่ซบมือก็เอาไปวางไว้นะบ่ได้เข้าใกล้เขาดอก ก็วางไว้เขาก็ออกมาเอาเองนะครับออกมาเอาเองนะครับเนาะ แม้ว่าบ่ได้เข้าใกล้วันดอก นี่ครับเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่ม อีก3คนนะครับ นี่อัปเดตล่าสุดมื้อนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าก็ได้ตรวจ เบิดทุกคนละวันเนาะ เพิ่มเป็นติดเพิ่ม3คนมื้อนี้3คนเลยเนาะ
สามคน
3คน แล้วก็ อาจารย์นักดนตรี2เนาะ
แม่น นักดนตรีสอง แดนเซอร์คนหนึ่ง
แดนเซอร์1ครับคู่ฝึกเต้นเนาะครับเนาะ เป็นคู่ฝึกเต้น คู่เรือนะครับ ก็เพิ่นก็ได้อันนี้เพิ่นก็ อยู่มาหลายมื้อก็เพิ่นก็คิดว่าสิบ่ติดนะเพิ่นก็เที่ยวตรวจอยู่แต่ว่าก็บ่เห็นก็มามื้อนี้ก็ได้เห็นนะครับคู่เดียเนาะครับเนาะ เนี่ย แดนเซอร์นะครับ เป็น คู่ฝึกเต้นนะครับ นี่ครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ครับเต้นก็ รักษา บ่ได้รุนแรงนะครับบ่ได้รุนแรงนะครับเนาะ เดี๋ยวก็หายบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ได้เซาเป็นปกตินะครับ เซาเป็นปกติคันผู้ที่ เคยติดแล้วครับจะมีภูมิต้านทาน หลาย หลายแห่งครับที่ติดยากวันเถาะคันผู้เคยติดแล้วหายวันเนาะ ที่บ่ค่อยติดแม่นบ่รถดี ผู้ติดรอบก่อนนี่ติดบ่มีเนาะ
บ่มีครับ มีแต่ซุมใหม่
บ่ มีแต่ซุ่มใหม่ครับ ติด คือผู้ที่ติดแล้วนี่ มีภูมิต้านทานนี่ว่าแม่นยา วัคซีน5เข็มพุ่นแล้วผมคิดว่านะครับผมคิดว่าเนาะครับเนาะ เพราะว่าภูมิต้านทานมันสิหลายหลายกว่ากันหลายเท่านะครับ นี่เนาะครับเนาะ อากาศก็หนาวเย็น กินข้าวแลงหรือบ่รสดี
กินแล้วครับ
กินกับหยังล่ะ
กินทอดไข่กับผัดอันนี้ล่ะ
บ่โอ้ กินทอดไข่ว่าซั่น จานรสดี กินทอดไข่กับข้าวเจ้าบ่
แม่น
โอ้ นี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวครับผมก็ได้ถ่าย บรรยากาศเนาะครับเนาะถ่ายบรรยากาศตอน เพิ่นตรวจบันต่อ แคทมี่นะครับเนาะแคทมี่เพิ่นได้ เป็นคุณหมอตรวจบันต่อมื้อนี้นะครับเนาะ ผมก็เกิดจานอยู่ไผก็ว่า เก็บเพิ่นว่าเนาะอันแต่รอบเพิ่นก่อน ก็ผมก็ได้ไปตรวจเบิ่งแล้วก็ธรรมดาครับบ่เป็นหยัง ก็แง่ธรรมดาซ้ำ อยู่ขอนแก่นเพิ่นแง่ล่ะครับก็บ่ได้ว่าเก็บหรอกครับเนาะครับเนาะธรรมดา นี่ครับ ทีมงานเฮาก็ รอตรวจ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็รอวันมื้อแนวเพิ่น ว่าสิมาตรวจเนาะช่วงเที่ยงๆว่าซั่นก็บ่เห็นมาจักเที่ยก็ แต่ว่าค่ำมาก็ได้พากันตรวจนะครับก็ได้ประสานแคมมี่เพิ่นก็ได้เดินทางเข้ามานะครับเพิ่นก็มาตรวจเนาะครับเนาะ นี่ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณา เป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ